เคสที่มีคุณหญิงผู้หญิงคุณสุภาพสตรีที่ท้องและเสียชีวิตจากโควิดนั้น เราก็คิดว่าโอเคว่าเขาโชคร้ายในการติด แต่ไม่คิดว่าสถานการณ์คือ โรงงานรู้แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ ให้เขาเข้าสู่การรักษาที่ถูกต้อง หรือการที่คนท้องในปัจจุบันนี้คือสุภาพสตรีทั้งหลายทุกท่านเนี่ย ที่เป็นพนักงานเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ย ผมว่าสถานการณ์ในวันนี้ถ้าโควิด ระบาดแล้วทำให้ มีผลกระทบ แล้วเป็นความเสี่ยงและอันตรายกับคุณสุภาพสตรีที่ท้องอยู่เนี่ย ผมว่าวันนี้ที่ได้รับข้อเสนอและข้อเรียกร้องมา สิ่งที่ถูกต้องและน่าควรจะต้องรีบทำก็คือ ผมอาจจะออกวันนี้นะครับ จะทำให้เสร็จในการร่างประกาศกระทรวง ในการที่จะ ให้โรงงานผู้ประกอบการนั้น ให้ความร่วมมือกระทรวงแรงงาน ให้ความร่วมมือกับสถานการณ์ที่แพร่ระบาดอยู่ โดยการให้คุณสุภาพสตรีที่มีผลการตรวจครรภ์ว่าตั้งครรภ์ ควรจะต้องให้ทำ work from home ที่บ้าน แล้วก็การจ่ายค่าจ้างค่าแรงก็ควรจะต้องจ่ายในอัตราที่เต็มจำนวนเหมือนเดิม สิ่งนี้คือสิ่งที่เรา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้น ได้รับทราบปัญหานะครับ แล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาให้ถูกต้อง และค่ารักษามีบางเคส ที่มีค่ารักษาสำหรับพี่น้องผู้ประกันตน เป็นหลักแสนแสนบาทที่ผมได้รับเรื่องมา ผมจะเป็นผู้ติดตาม ในเรื่องของค่ารักษา การที่ พี่น้องคนไทยติดโควิด หรือรักษาโควิดนั้น รัฐบาลนั้น สั่งการไปแล้วว่าต้องรักษาฟรี ต้องดูแลคนไทยฟรี แต่มีค่ารักษามีค่าใช้จ่ายมา ผมอาจจะต้อง เป็นผู้ที่ต้องออกหน้าไปติดตามมาคืนเขา เพราะเขาป่วยแล้ว บางท่านเสียชีวิตด้วย ญาติพี่น้องต้องหาเงินมาจ่ายค่ารักษา ซึ่งผมว่าโรงพยาบาล บางที่บางแห่ง อาจจะต้องคิดใหม่ปฏิบัติใหม่ในเรื่องนี้นะครับ ส่วนข้อเรียกร้องอีกบางส่วนที่เกี่ยวกับคุณสุภาพสตรีนะครับ หลายๆข้อเรียกร้องในวันนี้ที่รับมา สิ่งใดที่กระทรวงแรงงานทำได้ เราพร้อมที่จะทำเพราะว่าผมขอขอบคุณผู้นำภาคแรงงานในวันนี้นะครับ ตั้งแต่คุณศรีไพรนะครับ คุณพี่เจเด็ดและคุณธนพรนะครับ ที่ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมมา ผมว่าเป็นสิ่งที่เอามาประยุกต์ใช้กับกฎหมาย กฎหมายสิ่งใดที่ล้าสมัย ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำหนดไปแล้วว่าให้ปรับปรุงให้ทันสมัย เช่น การที่ป่วย จากโควิด เอาวันป่วยวันลาประจำปีมาหักล้างออกไป ผมก็คิดว่ามันไม่มีความยุติธรรมกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานเหมือนกัน ในส่วนนี้แต่มันเป็นเรื่องกฎหมาย อาจจะต้องคู่ขนานในการแก้กฎหมายไปนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้โรคอุบัติใหม่อย่างเงี้ย จะเกิดขึ้นอีกทีอีกกี่ครั้งเมื่อไหร่ในโลกนี้นะครับ บางครั้งกฎหมายที่เรามีอยู่ โรคอุบัติใหม่หรือโรคแพร่ระบาดที่ทำให้คนเสียชีวิตกันเป็นล้านๆคนทั่วโลกเนี่ย มันเกิดเมื่อ100 ปีที่แล้ว คนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนหรือกฎหมายที่ร่างมากระทรวงแรงงานมีอายุประมาณ 30-40 ปีเนี่ยยังไม่เคยเจอ วันนี้เราเจอแล้วเราควรต้องร่างกฎหมาย ล่วงหน้าเอาไว้เผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานที่ใครจะมาเป็นผู้บริหาร ก็ได้เอากฎหมายตัวนี้มานำปฏิบัติใช้ เพราะว่าการลาป่วยหนึ่งปีได้หนึ่งเดือนถ้าประมาณนี้ 30 วัน ก็ถ้าเกิดผมป่วยเป็นโควิด รักษาแล้วก็ต้องพักฟื้นร่างกายผมว่าเกินเดือน แล้ววันลาป่วยก็หมดไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอขอบคุณที่ทางผู้นำภาคแรงงานนำเสนอมานะครับ ผมก็เห็นด้วยในส่วนนี้ นะครับ จะร่างวันนี้ให้จบนะครับ ให้ทางกรมสวัสดิ์ร่างประกาศตัวนี้ แล้วก็นำให้กับทางหารือกับทางผู้นำภาคีที่มาวันนี้ภาคแรงงานนะครับ แล้วก็ประกาศนี้เวลาประกาศไปผมเป็นคนเซ็นเองประกาศกระทรวงนะครับ แล้วก็จะเผยแพร่ทำประชาสัมพันธ์กับออกไป แล้วก็จะขอให้กับ แรงงานจังหวัด แรงงานเขตสวัสดิการจังหวัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด สวัสดิการคุ้มครองแรงงานเขตทุกเขต รับทราบในการประกาศอันนี้ แล้วก็ปฏิบัติตาม ถ้าโรงงานไหน ปฏิบัติไม่ได้ ก็ขอให้สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเข้าไปหารือ เข้าไปวิเคราะห์สรุปออกมาเป็นโรงงาน ผมเชื่อในวันนี้นะครับว่า ผู้ประกอบการ รัฐบาลได้ดูแล เยียวยาให้กับผู้ประกอบการหัวละ 3,000 บาท ต่อพนักงาน เช่นมี 200 คนก็ได้ 600,000 ผมว่าตรงส่วนนี้โรงงานแต่ละโรงงานไม่ได้มีคนท้องคุณสุภาพสตรีท้องถึง 10% หรอกครับ นิดเดียวนะครับ และในส่วนที่รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาก็น่าจะมาถัวเฉลี่ยกันได้ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ Work from Home ก็ทางโซเชียลหรือทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็ทันสมัยหมดแล้ว ผมว่าก็น่าจะให้เขาทำงานที่บ้านได้ในส่วนนี้นะครับ
พรุ่งนี้เองได้ข่าวว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาอีก16 จังหวัดไหมคะ อยากให้
พรุ่งนี้วันที่ 20 จ่ายมาตรา 33 16 จังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมประมาณ 360,000 กว่าคนนะครับ ในส่วนนี้
ความพร้อมตรงนี้ก็คือพรุ่งนี้พร้อมเตรียม
พร้อม 100% ครับ เราทำงานเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วครับนะครับ
อยากฝากถึงผู้ประกันตนให้เรื่องเปิดบัญชีพร้อมเพย์
ก็อยากให้พี่น้องผู้ประกันตนในมาตรา 33 หรือ 3940 ให้พร้อมเพย์ผูกพร้อมเพย์กับ บัตรประชาชนทุกคนนะครับ เราจะได้โอนเพื่อไม่ติดขัด แล้วก็ที่ผ่านมาเราโอนไป 3 ล้านกว่าคน เรายังติดขัดอยู่ 90,000 คนที่ยังผูกพร้อมเพย์ไม่ครบ แต่ที่แรกมัน 230,000 เราโอนเมื่อวันที่ 13 โอนได้ 140,000 กว่าคน เหลือ 90,000 คน เราคิดว่าเราก็แท็กกลับไปที่บริษัทต่างๆ แล้วให้เขาผูกพร้อมเพย์และจริงๆแล้วสิทธิ์ของเขาก็คือสิทธิ์ของเขา เรารักษาสิทธิ์ให้เขาอยู่นะครับ ในส่วนนี้
หนึ่งในข้อเรียกร้องอะค่ะที่ให้เร่งฉีดวัคซีนตอนนี้เราฉีดวัคซีนในกลุ่มของผู้ประกันตนไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เราฉีดไปแล้วนะผมเรียนด้วยความเคารพว่าวัคซีนเนี่ยเราได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง เราเองในส่วนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานในมาตรา 33 เนี่ยเราขอทำโครงการ วัคซีนม.33 ขึ้นมาเราได้รับวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขมาแล้วประมาณล้านกว่าโดสตอนนี้เราฉีดไปประมาณ 1,400,000 คน นะครับฉีดในกทมประมาณล้านคนตอนนี้เกือบล้านแล้วครับเกือบล้านคนที่เหลือเราก็ไปจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีอยุธยาสมุทรปราการ พื้นที่สีแดงเข้มทั้งหมดนะครับเราได้ทยอยฉีดแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณที่ดีกรมควบคุมโรคนะครับกระทรวงสาธารณสุขท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินที่ให้ความอนุเคราะห์เรื่องวัคซีนซึ่งเรากลัวเหมือนกันเพราะว่าวัคซีนนั้นถ้ามาช้าพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่อยู่ในภาคของผลิตภาคของโรงงานนั้นซึ่งเขาต้องมาทำงานเช้าเย็นต้องกลับบ้านเขาต้องเจอคนในบ้านอีกถ้าทำให้เขาได้วัคซีนช้าก็จะทำให้เขานำพาเชื้อไปติดคนในบ้านในส่วนนี้มันควรจะต้องเร่งรัดในส่วนนี้นะครับก็ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความอนุเคราะห์และเห็นถึงความจำเป็นในส่วนนี้นะครับ ครับขอบคุณนะครับครับผม พี่แอมสวัสดีจ้า ขอบคุณมากลูก
ค่ะก็ ในนามของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะคะ ดิฉันเองก็อยู่ในส่วนของกลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียงก็ต้องขอขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเช่นเดียวกันนะคะที่รับเรื่องรับลูกข้อเรียกร้องของพวกเราแล้ว แจ้งเราทันทีเลยนะคะว่าจะนำไปปฏิบัติต่อก็คือจะออกเป็นกฎกระทรวงให้ นายจ้างเนี่ย มีการปฏิบัติก็คือหมายถึงว่าแยกคนท้องออกจากพื้นที่เสี่ยงนะคะก็คือจะให้ work from home หรือว่าหยุดกลับบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับคนงานหญิงที่ท้องนะคะก็ถือว่าอันนี้แล้วก็ได้รับค่าจ้าง 100% นะคะที่คุยกันนะคะว่าจะมีแนวปฏิบัติประมาณนี้ก็ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่น่าจะเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะคะที่ทำงานอยู่ในโรงงานว่าเราจะได้รับ ได้มีกฎกระทรวงบังคับใช้เร็วๆนี้ไม่เกิน10วันนะคะที่ท่านรับปากไว้นะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่ท่านบอกว่าอาจจะต้องออกประกาศหรือยกเลิกประกาศบางตัวเช่นที่อธิบดีกรมสวัสดิ์ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดใครป่วยเรื่องใครป่วยนะคะก็นายจ้างสามารถสั่งให้ใช้วันหยุดวันลานะคะหรือว่า นายจ้างไม่จ่ายเงินได้ไอ้14วันนะคะเรื่องการกักตัวก็จะมีการประกาศยกเลิกเช่นเดียวกันดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่า มันก็เป็นความหวังแล้วก็เรารู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาพบท่านแล้วก็ท่านได้รับลูกไปแล้วก็จะแก้ไขให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะคะก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะคะที่ รับปัญหาของเราไปแล้วก็จะนำไปปฏิบัติต่อค่ะขอบคุณค่ะ
รัฐมนตรีค่ะในส่วนของประกาศนี้เนี่ยอยากให้
ครรภ์เนี่ยมันมีปัญหายังไงบ้างครับพี่
คือจริงๆมูลนิธิเราทำงานเรื่องประเด็นผู้หญิง แล้วเราพอดีได้รับเรื่องคุยกับน้องศรีไพรอ่ะก็บอกตอนนี้คนงานที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีปัญหาเยอะหลายคนเนี่ยไม่ได้รับการย้ายงาน หลายคนก็ติดเชื้อพอติดเชื้อปุ๊บการรักษาก็ช้า และบางโรงพยาบาลเนี่ยก็แบบไม่ขนาดเป็นโรงพยาบาลฝากครรภ์นะไม่ยอมที่จะให้เขา ไปคลอดเงี้ยมันก็มีหลายเคสที่มันนำมาสู่ปัญหาการเสียชีวิตนั้นตรงนี้เราก็เลยเป็นห่วงถึงนำมาสู่การเสวนาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก่อนวันแม่ว่าเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างเงี้ยแล้วคนงานก็เลยเขาสรุปว่าจะมายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีเพื่อจะให้ปัญหานี้มันแก้ได้ก็เลยจึงเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จริงๆตรงนี้มันเป็นภาพสะท้อนยังไงบ้างกับโรงงานสถานประกอบการที่เขาไม่ได้จัดการ
คือเข้าใจว่าโรงงานเนี่ย อาจจะห่วงการผลิตมากกว่าห่วงสุขภาพคนงานนั้นมันเลยนำมาสู่ปัญหาแบบนี้นั้นผมเลยคิดว่าตรงนี้คือวิกฤตที่ หน่วยงานรัฐเองอาจจะเข้าไม่ถึงพอมาบอกหน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐก็เนี่ยอย่างรัฐมนตรีบอกเอ้ยไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องเข้าแก้ปัญหา งั้นนายจ้างเนี่ยต้องคำนึงถึงชีวิตของคนงานให้มากกว่านี้ถ้าเกิดไม่คำนึงเนี่ยมันมีปัญหาเยอะ งั้นสิ่งที่เราเป็นห่วงคือว่าเราก็ต้องจัดการ ช่วยให้คนงานเนี่ยได้มามีเสียงแล้วก็ร้องทุกข์กับ คนที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงแรงงานเพื่อจะแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนเพราะไม่งั้นเนี่ยคนท้องเนี่ยอย่างที่รัฐมนตรีบอกมันไม่ได้เยอะหรอกแต่คุณเข้าไปช่วยเนี่ยมันก็แก้ปัญหาได้
ตรงนี้มีหลังจากคุยแล้วมีอะไรเป็นห่วงเพราะในทางปฏิบัติโอเค work from home มันก็คือพนักงานออฟฟิศแต่ว่าโรงงานแรงงานเนี่ยมัน
คือที่ยังห่วงอยู่คือว่าโรงงานที่ไม่มีสหภาพแรงงานอันนี้ก็แต่รัฐมนตรีย้ำแล้วว่า ต้องเข้าไปติดตามให้ทุกที่ก็ย้ำให้กรมสวัสดิ์ว่ายังไงออกประกาศแล้วคุณก็ต้องไปตามต่อมันทำเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราห่วงคือไอ้ที่ไม่มีสหภาพแรงงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่โอเคแน่นอนถ้าเกิดกรมสวัสดิ์ลงไปตามเต็มที่ผมว่ามันจะแก้ได้
ครับ
โอเคครับ
พี่เจเด็ดครับเมื่อสักครู่